พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมาจัดเมนูปลานิลทอดยำมะม่วงนะคะ นี่นะคะปลานิลนะคะแม่อ้อยซื้อมา1ตัวค่ะ100 บาทนะคะ แล้วก็ให้ที่ตลาดนะคะเขาทำหั่นสไลด์ให้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็นำมาคลุกคลุกคลุกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องหนานะคะ เอาแค่ให้เขาติดตัวเนื้อปลานะคะ เสร็จแล้วก็นำลงไปทอดเลย เคล็ดลับที่ทำให้เราทอดปลาได้สวยนะคะ พอซื้อปลา มาจากตลาดเนี่ยเราก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ล้างสัก 2-3 น้ำ เพื่อให้เมือกเขาหมดนะคะ แต่ปลานิลเมือกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็นำทิชชู่นะคะ มาซับให้แห้งนะคะ เนี่ย แล้วเวลาทอดนะคะ ห้ามไปคนเขานะคะ ให้เขาร่อนกระทะขึ้นมาเองนะคะ แล้วเขาก็จะออกมาสวยค่ะ เนื้อปลาเราก็จะไม่เละนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอทอดให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ หลังจากที่เราทอดปลาเสร็จนะคะ ทีนี้เรามาทำยำมะม่วงกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้น้ำมะนาวค่ะ มะนาวนี่คือแล้วแต่ความเปรี้ยวของมะม่วงนะคะ เสร็จตามด้วยน้ำปลาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแม่อ้อยนำเครื่องลงไปเลยค่ะ พริกนะคะ หอมแดง แล้วก็มะม่วงค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ แม่อ้อยขอเติมน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ รสอื่นได้หมดละ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เม็ดมะม่วงนะคะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลย แล้วเราก็โรยด้วยมะม่วงอีกรอบนึงค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับปลานิลทอดยำมะม่วงนะคะทำกันไม่ยากนะคะ เมนูวันหยุดค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ้อยอิงข่าวนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ